ยังไง อื้อหือ โอ้โหเต็มแผงดอกนี้ตัวคูณอย่างเยอะ คูณแปดไปแปดร้อยแปดสิบบาทสวยๆสิบไหลต่อที่แปดบาทอื้อหือปิดท้ายเบาๆล้างหน้ากระดานไปที่สองร้อยห้าสิบหกบาท คิวไหลต่อดอกนี้เจ็ดสิบสองบาทพัดได้ไหมโอ้โหพัดได้หรือเปล่า เมื่อกี้สิบมาแทนนะพัดไม่ไหลเสียดายถ้าพัดไหลนี่ combo
Lost in the sound, sound, into the light now. To lost in the sound, sound, into.
สวัสดีค่ะ มาพบกับ Noah อีกแล้วนะ วันนี้ Noah มาอยู่ในเกม Lucky Neko นะ หรือว่าแมวนำโชค เป็นเกมจากค่าย พี จี นะ Noah พกเครดิตมาที่ ห้าร้อย บาทนะ วันนี้จะมาเปรียบเทียบระหว่างเปิดเทอร์โบและปิดเทอร์โบนะว่า จะ แตกต่างกันไหมรายจ่ายจะ combo ดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะอะ ปรับ bet ไปก่อนเลยที่ สิบ บาทนะ วันไอ้วันนี้เฉย <laughs> รอบแรกจะไม่เปิดเทอร์โบนะ มา เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าอ่าตัวไหนจะรายจ่ายดีกว่ากัน หรือว่า combo ดีกว่ากัน หรือว่าก็เหมือนกันนะอ่ะ ดอกนี้คูณไป ยี่สิบ บาท ได้อยู่ ยี่สิบ บาท โอ้โห Noah เลือกเล่นประมาณ หกโมงเย็นนะคะ หกโมงเย็นเด้อวันนี้ อือหือ scatter มาสามตัวแล้วนะ ถ้าเข้านี่คือแบบ ถือว่าเข้าไวนะ สิบหมุนแล้วเข้า scatter นี่ถือว่าเข้าไวนะ สวยมา สวยคิวไหลด้วยอ่ะแปดบาทเบาๆมา หมุนสิบหมุนนะยังไง จะปังหรือเปล่าเราไม่ได้เปิดเทอร์โบ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันนะ อ่ะสวยคูณไปหกสิบแปดบาทเบาๆลูกยังไง อ่าเคมาสวย อ่าเจก็ไหลดอกนี้ห้าสิบเอ็ดบาท อือหือมากี่แถวแรกไม่มาคิวแถวสามก็ไม่มาเสียดายจัด อ่ะ โอ้โห เอายังไงคูณสิบแล้วนะ คูณสิบแล้วนะ ไม่มีตัวลงเลยยังไง โอ้โห เฮ้ย เข้ามาเกลือเหรอ สิบสี่อ่ะ คูณสิบสี่แต่ไม่มีตัวไหลเลย เกินรางวัลรวมอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าบาท โอ้โห จะบ้า จะบ้าตาย มัน โอ้โห เกินไปไหม อ่ะ สิบไหลสวย ยังไงต่อ ไม่ไหลต่อด้วย ใครอยาก โอ้โห scatter มาสี่ตัว สวย กำลังจะบอกว่า ใครอยากให้ Noah ลองเล่นสูตรไหนก็ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะอ่าสวย เข้า free game อีกแล้วนะ คือดีอ่ะ เข้ารอบนี้รอบที่สองแล้วนะ แต่มันจะจ่ายให้เราหรือเปล่า เดี๋ยวว่ากันอีกที แต่เข้าสองรอบเลยนะ คูณไปหกบาทสวยๆ เออเหอะ ไม่มาเหรอ อ่า เคมาสวย ไหลต่อที่สามสิบสองบาท อาสิบมาหรือเปล่า โอ้โห เต็มแผง ดอกนี้คูณสิบห้าร้อยยี่สิบ สวยๆจ้า มากี่ไหลดอกนี้หกสิบบาท เออ รอบนี้ไม่เกลือนะ รอบนี้ถือว่าไม่เกลือรางวัล super mega หกร้อยเจ็ดสิบหกบาท เออ ก็มาดี โอ้โห มากี่แถวสองไม่มา เสียดาย อ่า ดอกนี้คูณสิบสองไปสี่สิบแปดบาท อืมหืม เอไหลต่อ นึกว่ามันไม่ไหลเลยนะ เมื่อกี้แบบ กะจะแบบ จะ กะจะเสียใจแล้วนะ แต่คือไหลเฉย รางวัลเมกะสามร้อยแปดสิบสี่บาท สวยๆนะ รางวัลรวมอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าเลิศอยู่ เมื่อกี้ได้ หนึ่งร้อยห้าบาทปะ ถ้าจำไม่ผิดนะ โอ้โห มากี่แถวสองไม่มาเสียดาย เหลืออีกแปดหมุนสำหรับ เอ่อ auto ไม่เปิดเทอร์โบนะ ดอกนี้สิบแปดบาทสวยๆ อ่า ได้อยู่หรือเปล่า ไหลพัดได้ไหม โอ้โห เสียดาย ห้าหมุนสุดท้าย อ่า สวย ยังไง อือหือ โอ้โห เต็มแผงดอกนี้ตัวคูณอย่างเยอะ คูณแปดไป แปดร้อยแปดสิบ บาทสวยๆ สิบไหลต่อที่ แปด บาท อื้อหือ ปิดท้ายเบาๆ ล้างหน้ากระดานไปที่ สองร้อยห้าสิบหก บาท คิวไหลต่อดอกนี้ เจ็ดสิบสอง บาท พัดได้ไหม โอ้โห พัดได้หรือเปล่า เมื่อกี้สิบมาแทนนะ พัดไม่ไหลเสียดาย ถ้าพัดไหลนี่คอมโบสวยกว่านี้นะ รางวัล super mega หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ บาท ยังไง โอ้โห หมุนสุดท้าย โอ้โห ว้าวนะ ได้อยู่นะ ไม่เปิดเทอร์โบนี่เลิศอยู่นะ บวกมาแบบ โอเคเลย มา ดอกนี้ไปต่อที่เปิดเทอร์โบนะ auto สามสิบหมุนเหมือนกันเลย อ่า เก้าบาท โอ้โห อ่า ดอกนี้คูณสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท อื้อหือ ไหลต่อที่ แปดสิบบาทสวยๆ โอ้โห วายแถวสองมามันน่าจะไหลนะ วายแถวสองลงแสดงว่าสวยอยู่นะ แต่คือมันไม่มีตัวไหล อย่างนี้เรียกว่าสวยไหม อ่ะ สามบาทเบาๆ อ่ามากี่ไหลสวย หรือว่ามันแตกแล้วมันเลยไม่จ่ายให้เรา มันเกี่ยว มันเกี่ยวไหมกับที่เราเปิดเทอร์โบไม่เปิดเทอร์โบ ใครรู้คอมเมนต์มาบอกหน่อย สามารถคอมเมนต์มาบอกหน่อยได้เลยนะคะ มาบอกหน่อยเฉย มาบอกได้เลยนะคะ มาบอก Noah ได้เลย อ่า อืม อ่า เทอร์โบไม่ค่อยไหวอะ ลองอีกสิบหมุนแบบไม่เปิดเทอร์โบนะ อ่า สวย เบาๆนะ โอ้โห เป็นเพราะเราแตกแล้วหรือเปล่าพี่ๆโนอาว่ามันน่าจะเกี่ยว โอ้โห สิบดอกนี้ไหลนะ โอ้โห ซูชิดอกนี้ไหลอีกสามสิบบาท โอ้โห ไม่มีตัวคูณเค เออ ไหลต่อไปที่สิบหกบาท อื้อหือ เสียดายมันไม่มี มันไม่มีตัวคูณ เออ เสียดายอะ คอมโบดีนะ ไม่เปิดเทอร์โบแปลว่า ไหลดีเหมือนกัน โนอาเล่นหกโมงเย็นนะคะพี่ๆ วันนี้ถ้าลองไม่เปิดเทอร์โบน่าจะเล่นดีนะสำหรับเกมแมวนะ รอบนี้ไปที่สิบหมุนแบบเปิดเทอร์โบนะ อ่ะ ตอนนี้คูณหก ยี่สิบสี่บาท อ่า โคมได้ไหม โอ้โห ดอกนี้คูณสี่ไป สี่สิบบาท สิบ โอ้โห สิบไม่ลง แสดงว่าวันนี้ เอ่อ ถ้าไม่เปิดเทอร์โบสำหรับเกมแมว เพราะว่าโนอาลองเล่นแต่เกมแมวนะ ก็ถือว่าดีเลย หรือเปล่า ก็ต้องไปลองดูนะ ไม่รู้ว่าจะเหมือนกันทุกคนไหมนะคะ ยอดรวมของโนอาอยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะ ใครอยากไปลองสูตรนี้ก็สามารถไปลองกันได้เลยนะ ถ้าได้ เอ่อ ได้แบบ ถ้าบวกไม่บวกยังไงก็คอมเมนต์มาบอกโนอาหน่อยนะ ว่ามันโอเคไหม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้โนอาหน่อยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า
Lost in the sound, sound, into the light now. To lost in the sound, sound, into.